นะ ว่าเราไม่อยากให้มีแบบนั้น พี่เดช <laughs> ปกติจะเยอะเลยนะวันเนี้ย พวกช่วงจะ 6 โมงอย่างที่ร้านเนี่ย โอ้โห จะลงก็ลงไม่ได้ เพราะที่แวะมาทักทายนะคะ คุณไข่จิ๊กโก๋นะคะ คุณไข่จิ๊กโก๋ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณเผา แต่ช่วงเย็นนี้ได้แค่ชั่วโมงครึ่ง แต่อยากไลฟ์ไปจนถึง 6 โมงครึ่งได้ 2 ชั่วโมงนะ แต่ลูกๆ บอก โอ้ย โอ้ น้องเหนื่อยนะ ของที่เยอะๆ นะ ศูนย์การค้า คนต้องไปเยอะแน่ๆ เลย เพราะว่าหนึ่ง เขาไปกินเนาะ ไปเดินห้าง ไปรับแอร์เย็นๆ ได้ทักทายใครไปแล้ว ก็เลยทำให้เราแบบว่า อุ้ย มันคิดมากอะ คิดมากเลย กะว่าพอใจ พอใจว่า 3 คืนแล้วเนี่ย เออ รอตรวจสอบ รอตรวจสอบต้องนานแล้วแหละ เพราะว่าหลายๆ ท่านน่ะ รอตรวจสอบมา แต่แบบว่าถ้าให้เราร้องเนี่ย เราก็คงจะไม่ได้อะ ร้องไม่ได้ ต้องเป็นเพลงฟังสบายๆ ย้อนไปที่ปี 59 ปี 59 ปี 60 ที่น้องเปิดร้านนะเนาะ เปิดสองสาขาเลยนะ สาขาละ 100,000 บาท เปิดร้าน พี่เดชชนินนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเดชชนินเนาะ เป็นยังไงบ้างทางต่างประเทศเนาะ อากาศหนาวไหม อากาศหนาวไหมทางต่างประเทศ ธุระก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ถ้ามีธุระขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ แวะมาทักทายนะคะ โอ้ย รอเวลานี้เอาอะไรมาให้น้องคิดอยู่เรื่อยเลย บางทีก็ไม่ทันเพื่อนๆ บางทีก็ทันบ้างไม่ทันบ้าง ก็ขอโทษขออภัย ถ้าบางคนเขาประมาณ 20 กว่าๆ นี่คือถือว่าดีเนาะ เด็กออกมาก็จะแบบว่าสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าอายุเยอะแล้วมันก็ต้องตรวจเลย สวัสดีจ้าพี่สมบัติจ๋า สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดีเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ พี่สมบัติแวะมาทักทายให้กำลังใจค่ะ วันนี้ไว้ค่ะ ปังๆ นะจ๊ะ สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจช่องของสิรินาถ จันทร์รักษานะคะ วันนี้เรากะจะตอบคอมเมนต์นั่นแหละ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย หลังจากที่พี่เดชลงใช่ไหม ก็อาบน้ำ อาบน้ำเสร็จมาจะเปิดคอมเมนต์ สวัสดีจ้า เนา พอทักทายโปรไฟล์เพิ่นก็หายไปละหันบาดเนี่ย <laughs> ข่อยสิบ่ทักทายดอกซะนะ ให้สิให้ผู้ ถ้าบางคนเขาประมาณ 20 กว่าๆ นี่คือถือว่าดีเนาะ เด็กออกมาก็จะแบบว่าสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าอายุเยอะแล้วมันก็ต้องตรวจแล้ว ก็รอลุ้นว่าเดือนนี้แหละว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอ้ย ถ้าไม่ได้ก็ต้องค่อยๆ มานั่งคุยปรึกษากันจะทำยังไงเนาะ ให้มันจบเร็วๆ เนี่ย จะได้ออกไปหาคอนเทนต์ไหมอะ สวัสดีนะคะ แบบว่าเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวมากเลยนะ เมื่อคืนนี้ก่อนจะนอนคือ แต่เราไม่ค่อยได้เปิดโทรศัพท์เนาะไม่ค่อยได้เจอกันด้วยแหละและหลายท่านที่เข้ามาให้กำลังใจก็อยู่ต่างประเทศหลายท่านอยู่ ยินดีซื้อกล่องของเบียร์มานั่นแหละ เพราะเราว่าน่าจะไม่ผ่านนะ แต่มันเป็นคลิปที่เราปักหมุดไว้อะแต่เขาก็ไม่ได้โชว์ขึ้นมานะว่าผิดเอ้น้องก็เกรงใจพี่เนาะอยู่กับน้องตั้ง2 ชั่วโมงเลยนะ อยู่กับน้องตั้ง2 ชั่วโมง แวบไปแวบมาก็แวะเนี่ยถ้าเพื่อนๆที่คนไหนที่เขาไลฟ์นานๆเนี่ย ก็ถือว่าเขาสุดยอดมากเลยนะนี่2 ชั่วโมงนะเขาเหนื่อยจริงๆนะมันปวดอะไรนะ มันมีโลโก้ของขวดอยู่ในตัวขวดก็ไม่ได้ผิดกฎอีก เพื่อนๆเขาบอกนะ นานๆเปิดกล้องทิ้งไว้ ทิ้งไว้เนาะเปิดปิดลำโพงไว้นี่ก็ไลฟ์สดไปเลย เดี๋ยวค่อยแวะมาทักทายดูที่จอมือถือใช่ไหม อยู่ในนั้นแหละ แต่ไม่ได้หลับ ไม่ได้หลับ แต่คือตอบคอมเมนต์คือทักทายไม่ใช่ตอบคอมเมนต์ดิทักเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ๆพี่เดชเข้าไปดูยัง จะได้ฉลองฉลองไง เมื่อคืนก็ไม่ได้เข้าไปทักทายช่องของพี่ชวีวันก็ขอโทษขออภัยนะคะบางหัวฟูแล้ว มีแผนที่จะมาเยี่ยมประเทศไทยไหม แป๊บแป๊บเวลาเนาะแป๊บแป๊บเลย ใส่ลูกๆเอา เช็ดแว่นก่อน ก่อนที่จะออกไปข้างพอล่าดีใจด้วยเนาะได้ไปอยู่ที่นู่น ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่น แล้วกลับมาเมืองไทยบ้างป้าน้องพึ่ง กลับมาเที่ยวที่บ้านเรา แต่ถ้าจะอยู่ทั้งวันก็คงไม่ได้ ไปกินพวกอาหารต่างๆ เนี่ย มีหลาย ๆ ที่ทะเล ทะเล กลับมาเมืองไทย กลับมาช่วงไอ้นี่นะ ช่วงสงกรานต์มันถึงจะสนุกนะ ถ้ากลับมาเมืองไทย วันนี้ <laughs> ตั้งแต่ตี 5เปิดไลฟ์มาเนาะ มีสองดวงตา มีสองดวงตา <laughs> แค่ใส่ดูคอมเมนต์เฉยๆ เสียดายตังค์มากเลยนะเนี่ยไปซื้อมา 14 วันก็กลายมาเป็นเดือนค่ะน้องพึ่งจ๋า อุ้ยพี่พรล่ายินดีด้วยนะอุ้ยผ่านแล้ว ผ่านแล้ว ผ่านยังน้องยังค่ะยังค่ะพี่นิรินยังเปียอย่างของเราเนี่ยเราก็ยังเผลอหลับไปเลยอ่ะคือไม่กล้าที่ก็จะเข้าไปให้กำลังใจเพื่อนนะ เพราะมันดึกแล้วเครื่องนี้ไม่ worry สำหรับเขา ถ้าคนไหนเก่งภาษาเนี่ย เก่งภาษายังไงก็ไปได้ พี่พลน่าเชื่ออย่างนั้น ถ้าพูดภาษาอังกฤษกลัวไอ้ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วงบ่ายๆอ่ะจะได้แบบว่าไม่สะดวกในการขึ้นไลฟ์เนาะนั่งรอดู <laughs> แค่ <laughs> พอใจ วันนี้ก็ว่างๆนิดนึงนะเหลืออยู่สามดวงตา เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะมันน้องเปิดพัดลมนะน้องไม่เปิดแอร์นะเพราะเปิดทั้งคืนแล้วที่ห้อง เพลงก็ต้องเป็นเพลงรุ่นยุค 90ใช่ไหม เพลงวัยรุ่นวัยรุ่นก็คงจะไม่ขอร้องพี่เดชชนินนะคะสวัสดีค่ะคุณเดชชนินเนาะเป็นยังไงบ้างทางต่างประเทศเนาะอากาศหนาวไหมอากาศหนาวไหมทางต่างประเทศครับขอบคุณมากๆนะคะพี่ไข่จิกโก <laughs> พี่เดชชนินพี่ไข่จิกโก สองชื่อเลยเนาะแต่ที่นี่ เด็กๆเขาบอกว่าอย่าร้องเลยแม่ ขอร้องอย่าร้องเขาพูดอย่างนี้เลยนะ แต่เราก็อยากร้องนะ อยากฝึกอยากร้องทำเนี่ยซื้อมาเนี่ยคือเขาดังมากเลยนะตอนแรกๆเนี่ย คือได้ออกทีวีด้วยนะก็เชิญไปออกทีวีเพราะว่าชาเขาอร่อยชาเขาหอม แต่ส่วนมากน้องก็จะพยายามอยู่นะพี่เดชว่าถ่ายยังไงไม่ต้องมาตัดต่อคือถ่ายเสร็จแล้วลงเลยมันจะได้มีปัญหาติดเรียวเรียวเนาะเรียวจะมีสามไอ้นี่แหละที่คนเขาต้องการก็คือจะเป็นโบนัส เป็น ตื่นตื่นตื่นจะได้ตื่นตื่นตื่นเนาะสวัสดีนะคะสวัสดีนะจ๊ะ ถ้าไม่เปิดก็ไม่ได้นะเราไม่อยากเปิดไอ้นี่ เหมือนก็จะเป็นหวัดเนี่ย ชี้ดงชี้เดแล้วเส้นผม กะว่าพอใจพอใจคือไปเรื่อยเดี๋ยวเขาก็จะมาให้กำลังใจเราทีหลังใช่ไหมอ่ะ นั่นแหละ แต่เขาไม่อย่างความรู้สึกเดียวกันกับน้องนะ กับคนละเนาะ พี่ศรีนาถก็ไม่รู้เนาะคุณณภาพรหรือน้องพึ่งก็ทักทายสวัสดีคุณอมรินทร์เอเคเช่นกันนะคะสวัสดีค่ะคุณอมรินทร์เนาะซึ่งอย่างเงี้ยเพลงลูกทุ่งประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเพลงวัยรุ่นก็คงจะไม่ร้องมันไม่เข้ากับเรา ถามว่าชอบฟังไหมก็ชอบฟังอยู่นะนะคะชนแก้ว ซึ่งอย่างเงี้ยเพลงลูกทุ่งประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเพลงวัยรุ่นก็คงจะไม่ร้องมันไม่เข้ากับเรา ถามว่าชอบฟังไหมก็ชอบฟังอยู่นะที่แวะมาให้กำลังใจพี่เดชนินพี่ไข่จิกโก คุณพอใจคุณน้ำเพชรนะคะคุณน้ำเพชรนะคะที่แวะมาทักสวัสดีค่ะแวะมาพูดคุยทักทายให้กำลังใจชาวครีเอเตอร์เช่นกันนะคะด้วยกันนะคะด้วยกันนะคะ เสียงเอ้ยรู้จริงๆนะอยู่ดีๆมีโทรศัพท์เข้า3 3 4 5สายนี่โทรติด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 กันเลยนะเราก็ตกใจ ตื่นกันหรือยังคะแวะมาทักทายพูดคุยให้กำลังใจได้นะจ๊ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาวครีเอเตอร์คือไปเรื่อยเดี๋ยวเขาก็จะมาให้กำลังใจเราทีหลังใช่ไหมอ่ะ นั่นแหละแต่เขาไม่อย่างความรู้สึกเดียวกันกับน้องนะ บอกว่า2 ชั่วโมงก็